เรื่องสิเฮ็ดอีหยังล่ะ ก็บ่ได้เบิ่งดอกเฮ็ดอีหยังก็ได้ก็บ่ได้ว่าเฮ็ดอีหยังก็บ่ได้เบิ่งนำเขา มีแต่ ยืดคอบางทีไก่อยู่หั่นดอกใหญ่โพอยู่
อืม
อืมย่างกายมานี่ล่ะ แปลเสียมาให้ว่าซั่นเฮ็ดว่าซั่น เฮ็ดมันก็เป็นหกเป็นห้าน่ะหรอวะเฮ็ดก็ได้เนาะ
เฮ็ดห้าเฮ็ดหก
ผู้หญิงก็เป็นสี่ สี่ สองมีสองอยู่เพราะว่ากระตาสองกระตา บ่สองสี่กับสองห้าเด้อหลวงปู่คิดว่าอยู่ข้างบนน่ะ คิดว่า คิดว่าเด้อข้างบนเด่น
ค่ะ
มันบ่แม่นแปดศูนย์นี่แปดศูนย์นี่คือสิบ่แม่นว่ะแปลว่า คันสองมากับสองสี่สองห้าเท่านั้นแหละเขาเรียกบนมีเท่านั้นแหละหลวงปู่ว่ามันบ่มีหยังดอกผมเพราะเป็น ไอ้หลวงปู่เคยซื้อไว้ดอกสองสี่สี่สองสองห้าสองซื้อบนไว้นำล่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันสองกระตา ผู้หญิงก็เป็นสี่แล้วล่ะนะผู้หญิงอะ
เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะปู่เนาะ
อืมตอนเมื่อคืนนี่ล่ะว่าค้อนค้อนค้อนกระตามา ตาพลาสติกกระตาแบบตลาดนัดบ้านนอกเขานี่ล่ะ เอาขายน้ำตลาดนี่จังซี่
ค่ะ
ใส่เห็ดมาเห็ดอังเห็ดอัง จักเห็ดอีหยังบุ ดอกท่อฝ่ามือเนี่ยจะเห็ดอีหยัง เอาคนว่าเห็ดเฟียงกันว่าเห็ดไอ้นี่มันก็บ่แม่นนะมันก็เป็นดอกไงแต่มันหอดเห็ดเห็ดอีหยังก็บ่ถามก็ว่าเห็ดอีหยัง ก็จะเห็ดเอาเดียวมาให้ว่าซั่นเอาเดียวมาให้คนคนสั่งบอกเอามาให้ว่าซั่น ก็บ่ได้ถามหรอกว่าผู้ใดสั่งเอามาให้ มันก็ได้ ไม่ เขาเลยปลงไว้เขาเลย หน้ากุฏิหลวงปู่นั่นล่ะ นี่เขาคนสั่งเอาเห็ดอีหยังเขาให้หลวงปู่ว่าซั่นเห็ดอีหยังคือบ่ได้สั่งไผเตียวเลยว่าจังซี่ ผู้อื่นผู้ใดก็สั่งมาให้ว่าซั่นจักผู้ใดบ่ได้ถามเขาดอกว่าผู้ใดไม่ เอ๊ะมันสิหยังอยู่ว่าสองสองกระตาสอง อันนี้บ่สอง สองห้าสองหกก็ได้มันต่อเห็ดเนี่ยมันเป็นมันเป็นเห็ดเนาะ
จ้า
มันเป็นหอหีบก็ไม่ติเก็ดตะกี้หลวงปู่ฝันได้ได้เห็ดสองดอก ย่างเข้าไปวัดในวัดเก็บได้เห็ดสองดอกคอรอบอกไงบัดนี้อัน พอยมยาฟัง ปัจจุบันไปซื้อสองหกเอาไปสองหกเนี่ยก็สองเจ็ดต่อสารว่า เลขออก เจ็ดสองงวดนั่นโอ้ยบอก ก็บอกแล้วว่าสองเจ็ดไปซื้ออย่างไรท่านโอ้ไปซื้อสองหกเป็นเห็ดเป็น ตีเป็นหกตีเป็นห้าไปเรื่อยๆสี่ดอก มันเป็นสองดอกนะงวดนั้นหลวงปู่ฟันก็เราฟันโต้ยเราฟังกันไปแล้ว เห็ดก็เป็นเจ็ด สองดอกก็เจ็ดสองกันโต้จริงแปลยังมันเป็นอย่างเงี้ยมันขาดมันแม่นนะท่านโอ้ยก็ออกเจ็ดสองนี่เรื่อยๆก็ได้ เอาไปถือแค่หลวงปู่ไปซื้อสองหกสองห้านั่นไม่สิเป็นเจ็ดสองนะ เจ็ด เห็ดเห็ดแต่ก็เห็ดอีหยังสองสองกระดา
ผู้หญิงผู้หญิงสองคนบ่ค่ะปู่
สองห้าสองหกสองหกสองหกสองเจ็ดนี่บ่สองหกสองเจ็ดไปสิว่าผมบ่ว่าสนุกคิดอยู่ นี่แม่นสองหกกับสองเจ็ดวะ เอาหลวงปู่ว่าเลขสามที่ตัวสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดเนี่ยเลขเคลียร์เนาะสองเจ็ดก็ได้กูเฮ็ดแล้ว
ต้ม จ้ะ
ถือรอดหลวงปู่ว่างวดเนี่ย จักสองที่ทั้งหลังก็ที่สองที่ทั้งหน้าละมันต้องป้อบนก็ต้องล่างเนี่ยละ เอาวางไว้ มันก็บ่แปลปลาล่างก็บ่ได้เอาวางไว้ก็ได้ แปลว่าเป็นล่างก็บ่ได้อีกละ แปลว่าเป็นบนก็บ่ได้อีกละก็ต้อง มันเพราะเขาสิแปลว่า สองห้าสองหกสองเจ็ดมันก็สิหลายตัวเอาสองหกสองเจ็ดไป สองสี่ก็ก็คือ ผู้หญิงก็เป็นสี่ ว่า
ค่ะ
ค้อนกระตาค้อนค้อนกระตาสองอันมาเป็นหาบดอกค้อนค้อนดอกกระตา เห็ดดอกท่อฝ่ามือได้เห็ดไงเห็ดเอี้ยงพวกนี้ ผู้คนสั่งเอามาให้ไว้ท่าน ก็บ่ได้ถามก็ดอกผู้ใดสั่งเอามาให้ใส่สั่งมาใส่ผู้ใดสั่ง ว้าย ก็วางไปก่อนก็เลยวางที่ว่าพวกแกก็เนาะเอามาวางไว้กับกุฏินี่ล่ะ มันหยังวะวางสิสองหยังวะ ที่แน่ๆก็สองละไปบ่เป็นสองกระตา
สองกระตาเห็ดเนาะ ผู้หญิงสองคนเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ ผู้หญิงคนเดียวผู้หญิงผู้เดียว
ผู้หญิง
คอนว่าผู้หญิงผู้เดียวเขาบ่ได้เฒ่าแล้วผู้หญิงประมาณอายุก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบปีนี่ละวะย่างไรกันแปลผู้เฒ่าก็บ่ได้ละเพราะว่าเขาไม่เฒ่าเนาะ
จ้ะ
ประมาณสามสิบปีนี่ละวะผู้หญิงก็ประมาณสามสิบนี่ละบ่เกินสี่สิบเอา กันแปลว่าเก้าก็บ่ได้ดอกผู้หญิงบ่ได้เฒ่า แปลว่าสี่ซื่อๆน่ะกันสิมาแปลว่า มันเป็นปัญหาจังได๋วะเอ๊ะจะเป็นปัญหาแต่ว่า มันคือยังบ่อน เป็นตัวเลขตัวเลขมาโลดหลวงปู่ก็เลยเกิดมันเป็นปัญหา ปัญหามันก็บ่แปลยากคักแน่แน่ดอกหลวงปู่คิดอยู่มันก็เป็นสอง เป็นสอง สองอย่างวะ เจ็ด สองเจ็ดเฮ็ดเป็นเจ็ดเป็นหก ไปซั่นสิสองหกไปซั่นสิ บ่อยาก ซื้อหลายตัวนะหลวงปู่อยากซื้อเดียวแข็งๆสดนะเออเลขมันก็ออกตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวเดียวเนาะค่ะปู่
ซื้อตัวเดียวแข็งๆก็ไปซื้อหลายตัวก็เปลี่ยนกันเอาไปอีกก็ไปซื้อสองหกสองเจ็ดข้างบนก็ปังสองหกสองเจ็ดข้างล่างอีกละ มันข้ามไปออกข้างล่างไปอีกว่าโอ้ยบอกข้างล่างซื้อกับบนไปว่าอีกละ นี่หลวงปู่ฝันด้วย ตัวเดียวแข็งๆหลายงวดเด้ตอนตอนท่านมาปล่อยความโยมนะแต่สมัยท่านบอกกับโยมหลวงนะตัวเดียวแข็งๆตัวเดียวแข็งๆเดียวหลายเที่ยเด้นะ
ค่ะ
สิบกว่าเที่ยเด้จนโยมหลวงติด ต่อตลอดแล้วเราออกแค่นี้ออกแล้วเดี๋ยวนี้เรามาโทรถามหลวงปู่นี่กี่กันโทรกับผู้มันไม่คนไปหาโทร บอกโยมเด้อโทรมาได้เด้อบอกว่า เออผู้ใดติดโทรมาก็โทรมาผู้ใดก็สิบอกให้ฟังแม่นบ่แม่นก็บ่รับประกัน แต่ว่า ตอนอยู่กับโยมละอองว้ายคนนั้นยศตองก็ถือน้ำหลวงปู่แต่ละสองหมื่นแต่ละหมื่นกว่าแล้วถือ
ค่ะ
คือถือนี่แหละโยมละอองว่าแม่นเลย เราโอนมาให้เลยหรือว่าแต่ละพันแต่ละหยัง อืม ก็มือของหมอใจแล้ว เลขใต้ดินหมอใจกันก็บ่ได้ผิดกฎหมายบางใดแล้วก็สมมุติเจ้ามืออันเนาะซื้อถึงสองหมื่นสามหมื่นเขาว่าบ่มีเฮ็ดหยังเขาว่าได้บัด ที่ไปฆ่าเขาตายเจ้าของก็ผิดกฎหมายอีกว่านี่ มันบ่คือลอตเตอรี่แล้วลอตเตอรี่มันก็ได้เงินง่ายได้หน่อยอยู่มันได้เงินง่ายห้ามถึงวันที่ก็บ่ได้หน่อยเด้อถึงวันที่สองที่สามที่สี่ไปก็ได้หลายอยู่ ก็เลขใต้ดินอันเจ้ามือไอ้บ้านเดียวกันนึกว่ากันง่ายเนี่ย ถือแต่ละสองหมื่นสามหมื่นจ่ายปั๊บจ่ายปั๊บคือว่าหลวงปู่ใครอยู่แล้ว มันน่ะบ่มีผู้ใดเป็นนั่นตัวล่ะ ผู้ใดไปซื้อหลายเป็นนั่นตัวล่ะไม่แต่หลวงปู่ตอนนั้นซื้อหลายในคงเนี่ยตัวละสองร้อยสามร้อย ไปสิมาซื้อเลขตัวละสองร้อยสามร้อยอยู่หันตัวละ ยี่สิบบาทสิบบาทห้าบาทห้าสิบบาทตัวอย่างเก่ง เอออย่างว่าไม่มีเงินล่ะ ยังบ่ถือเมียก็จมผู้ใดมีเมีย ยังถือเขาก็ว่าดี
<chuckles>
มันคือสอทอนั่นแหละหลวงปู่ฟังโอ้ยสอทอเงินเดือนก็หลายก็อบตสอทอเงินเดือนจะหมื่นสองหมื่นก็เอาเงินเดือนออกก็ว่าได้ใส่จ้าเสียเมียเอาไปซื้อดอกที่เบียร์กินเว้อเจ้าของก็ ถือเรียกแต่หมื่นสองหมื่นก็ได้แต่ทีละร้อยสี่ร้อยห้าร้อยโอ้ เขาว่าหรอกวะ <laughs> แล้วแต่ละ อืม แล้วซื้อแปดสองไว้แปดสองสองแปดซื้อไปตาต้องงวดคนละก็บอกปั๊ม มันฝันไว้จากไหนพอแปดสองสองแปดนี่เรามันก็ออกยากได้สองสองสองแปดเอาเลขมันไว้แต่แปดสองมันออกข้างบนเนี่ย ข้างล่างบอกแค่เทียสองแปดกับแปดสองเนี่ยมันจะออกแปดสามเรียกว่า แต่พอใหญ่หนึ่งอันอยู่อันเราว่าฝันแม่นแม่นสั้นอยู่ข้างบ้านหลวงปู่แล้วฝันเมียนหลังหนึ่งไฟใหม่แล้วต่อซากลากอยู่สั้น แต่พอใหญ่นี่ฝันแม่นได้สั้นต่อต่อว่าแต่เขาเราฝันแม่นต่อสั้น บ้านเลขที่ยังล่ะ แปดสิบสี่สั้น โอ้ยมาบ้านเลขที่บ่เป็นแต่อัน ออกแต่บ้านเลขที่แปดสิบสี่ว่าถึงบ่ได้วางที่ดอก
ออกลาวไปแล้วค่ะปู่
ออกพังวัน
ออกลาวไปแล้ว
ออกแล้วสิบแปดที่
จ้ะ ออกลาววันจันทร์
นั่น เออบอกบอกบอกแล้ว แปดสิบสี่มันไปเลขออกงากับเก้าสิบสี่เนี่ยมันเก้าสี่ที่เก้าแปดสี่ที่แปด บอกหรอกว่ามันก็บอก วันที่สองมันประหลาด มันมักมีสอง เนี่ยมันประหลาด อย่างไรก็มีสอง สองยังก็ บ่เป็นสองแปดเนาะเออไงต่อไป บ่ต้องซื้อใส่หรอกสองแปดอ่ะ เป็นหลายที่บ่ได้อยู่แล้วล่ะ สองแปด ก็ที่สองก็ที่สองที่สองห้าสอง ไปที่ตัวลูกบัว
ค่ะ
คือสองที่ข้างบนน่ะสองที่ เออสองสี่ก็เป็นซื้อไปเยอะเพราะว่าผู้หญิงสี่ เขาก็แปลผู้หญิงใส่น้ำหรอวะผู้หญิงก็เป็นสี่ สองสี่สี่สอง แต่บ่ค่อยออกออกก็ออกอยู่ที่สองออกสามตัวบนต่อ หก สี่สองมันออกโอ้ยอัน ไปบินบาทอันรถกระบะอันร้านนั่นแหละ ไอ้คุมก็เราคุมหนูว่า อันดากมาเป็นหกสี่สี่สองคันนั้น หมายถึงว่าออกรถมึงเตียน เลขมือนี่ก็ได้บางสิหรอก คือจังสิออกรถมึงแต่ว่าแต่เลขงับแต่ว่า มันออกหกสี่สองสามตัวเลยแต่รถกระบะมันเป็นหกสี่สี่สอง
อืม
อืมเลขสี่ตัวว่าหกสี่สี่สองดอกหกสี่สอง
ออกมาโลดปู่หกสี่สอง
สองสี่เป็นจะซื้ออยู่เพราะว่ามันก็บ่ได้ออกหลายปีแล้วมันออกอยู่เลขสองสี่สี่สองอ่ะนะ มันมันบ่ออกสองหารก็ออกเด้
ค่ะ
เลขตัวท่านออกโดนกับสองศูนย์ตัวหนึ่งสองศูนย์ก็ท่านได้ออก โดนแล้วสองศูนย์สี่ศูนย์เนี่ย อันท่านออกโดนแล้วสองศูนย์กับสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ออกอยู่เรื่อยหรอกห้าศูนย์ หกศูนย์ก็ออก ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หกยิ่งเสีย อันอันสี่ศูนย์กับสองศูนย์เนี่ยมันไม่ท่านออก กันผู้บอกไม่ศูนย์นะ
ค่ะ
เลขวันพฤหัสมันจะมีแปดมีศูนย์มีสี่มีห้ามีหกมีสองเนี่ยมันจะออกมาได้เนี่ยเลขมันหมดเนี่ย มันจะตัวใดกับประกบกับตัวใดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ แปดศูนย์ห้าสี่หกสองเนี่ยอยู่เนี่ย มันเคยออกมานี่ประจำเนี่ย ที่ตัวใดเปิดคำว่าแปดศูนย์ก็อยู่นี่คำว่าแปดสองก็อยู่นี่ก็มี คำว่าสี่ศูนย์ก็มีสี่สองก็มีห้าสองมันอยู่ในเนี่ยหกสองก็มี เนี่ยมันอยู่นี่เนี่ย มันต้องอยู่ในนี่บ่บนกลาง
ฝันว่าไปเก็บ
เออมันต้องบนกลาง
ฝันเห็นผู้หญิงเก็บเห็ดเนาะค่ะปู่เนาะ
อืมมันต้อง
ผู้หญิงล่าสุด
เออมันต้องอยู่ในนี่ มันบ่มีหรอกเจ็ดน่ะ เจ็ดกับหนึ่งน่ะหลวงปู่ว่าตัดถิ่มรอดเจ็ดกับหนึ่งกับ กับเก้าเนี่ยเอา รับประกันได้เลขวันพฤหัสบอก บอกออกท่านเสีย ออกกัน มันออกเลขคู่มันเป็นเลขขี้เนาะเก้าเจ็ดเก้ามันเป็นเลขขี้เด่น มันก็จะออกเลขคู่เรื่องข้างบนมาเนี่ย สังเกตง่ายๆก็ได้มันออกสูงเลยที่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ย มันก็จะออกต่ำก็ นั่นลงมาอีกต่ำก็เจ็ดเก้าลงมาอีก แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยต่ำก็เจ็ดเก้า บ่มีการสูงขึ้นไปเออตัวไม่ได้ต่ำลงมา อืม เรียกนะ หลวงปู่รับประกันได้แต่ตัวกันสองกับสองที่สองหาสองหกก็มีเปอร์เซ็นต์เพราะว่า มันต่ำกว่าเจ็ดสิบเก้าอยู่แล้วเพราะว่าเลขมัน มันมันต้องต่ำกว่าเจ็ดสิบเก้าอยู่แล้ว มันออกสูงแล้วก็ต้องออกต่ำ อืมมันออกหกหนึ่งข้างล่างว่ะโอ้ผู้ใดกะหลวงปู่เขาเอาบอกนะเอ้าก็รู้จักทุกคนตัวหลวงปู่ก็เลยวางสิวันครูก็รู้จักทุกคนตัวเลยวางสิ ก็สิบอกไปก็สิเอาโอ้ยวันครูบอกก็สิว่าอีกล่ะ หลวงปู่ก็เลยว่าบอก โอ้ยก็เจ้าของจากวันครูวันที่สิบหกเนาะเรื่องนี้หรอก ผู้ใดก็หูจักดอกเด็กน้อย เด็กน้อยผู้ใดก็รู้จัก อันพวกคำเคยเจอโน้อันอันออกเสือออกบอกหกหนึ่งบ่ต้องบอกเขาก็รู้พระบ่ต้องบอกโยมก็รู้ว่าที่สิบหกกันน่ะ หกหนึ่งน่ะเขาซื้อหกหนึ่งหกเขาก็ถือเขากันผู้ว่าอันบ่ต้องไปบอกโยมดอกว่าโอ้ยออกบอกเลขถือหกหนึ่งหกหนึ่งบ่ต้องบอกผู้ว่า ซื้อวันครูไปหามันออกดวงดีมันก็ถือมันหกหนึ่งหนึ่งหก ผู้ใดก็รู้เด็กน้อยกันคนหนึ่งมันก็รู้ว่าเป็นครูที่สิบหก
ค่ะปู่
บัดงวดนี้ได้ป่ะเนาะเบิ่งงวดนี้ด้วยป่ะ
งวด งวดนี้สรุปว่าจั่งใดค่ะปู่
เออ งวดนี้กูสรุปว่าเลขมันมีสองอยู่ข้างบน
อ๋อปู่ว่าสองอยู่บนจ้ะ
เออสองเนี่ยมีสองแท้แต่ว่า ก็บ่ได้ว่ามีสองอย่างแต่ว่าคือว่าสองเนี่ยอยู่หลักสิบใช่ไหมสองงวดเนี่ย บนเนี่ย
สี่สองเนาะค่ะปู่นี่
อืมสองสี่ก็ได้สองห้าสองหกแล้วก็แล้วแต่
สี่
แต่ว่าจะเอาสองสองเจ็ดมันมันเป็น
สี่สองสองห้า
เลขสองเจ็ดมันออกยากจักหน่อยเลขเจ็ดสองมันออกก็เจ็ดสองสองเจ็ดบนนั้นออกยากหน่อย สองห้าสองสี่อย่างเดียว อืม เดี๋ยวเนี่ยมึงมือแรงขึ้นสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
มาหลวงปู่ฝันดีคือโทษว่าตั้งแต่เช้าวะ
จ้ะ
เออมาฝันดีฮะมันยังก็ คือว่าสองต้องอยู่หลักสิบ ขันมาบนขันมาล่างก็อยู่หลักหน่วย
ค่ะ เพราะว่าล่าสุด
อืม
เมื่อคืนนี้ปู่ฝันว่าอ่าผู้หญิงเก็บเห็ด เนาะค้อนมา
เออก็ก็เขาเห็ด
ค้อนมา
แล้วเก็บไว้แต่ไหนเลยมันเห็ดมา ลองกระตาเห็ดก็จะเขาเก็บไว้แต่ไหนล่ะ
ตะกร้าสองอัน
กระตาสองกระตานั่นแหละเห็ดจะเป็นเห็ดอีหยังหรอกมันพวกเจ้าดอกเห็ดก็ได้
ค่ะ ค่ะค้อนมาพร้อมแม่นบ่ปู่
ดอกก็ คอนมาสองกระตา
จ้ะ
พอมาให้ท่าน
ปู่ ปู่ก็เลยว่ามีสี่สองก็มีอยู่แล้วเนาะ
เอามาให้จังได้
เนี่ย
<coughs> มันเป็นสองเพราะว่ากระตามันสองกัน
สี่สองแล้วก็สองหก สองหกสองห้าก็มีอยู่แล้วเนาะค่ะนี่
อืม สองหกสองห้าอันขัดผู้มักแปลเป็นสองสี่ก็แล้วแต่ละว่าแต่ผู้หญิงก็เป็นสี่นั่นล่ะ
จ้ะ
คนที่แปลเป็นอย่างผู้หญิงก็แปลเป็นสี่ ผู้หญิงก็เป็นสี่นั่นล่ะ ดีแต่โยมบ่ถามเจ้าโยมหลายว่าจากร้อยกว่าคนในบ้านหลังนั้น
ค่ะ
ว่าเถอะ อืม โยมบ่ถามเลข คันถามก็สิเขียนให้อยู่หรอกเอาลองเบิ่งเด้อเพียงแต่เพื่อเป็นแนวทางเขียนไปอยู่
แนวทางหาซื้อสลากเนาะปู่เนาะ
มักเก่ามักผ่านไป เออโยมบ้านหลวงปู่ลูกน้องลูกหลานน้องนุ่งบ่ได้ว่าโยม
ค่ะ
หลายคน
ค่ะปู่
วันพระลงก็มานี่ละ
เอาปู่บัดนี้อวยพรให้
ถือว่า
เอฟ ซี แหน่ค่ะปู่
ว่าก็จะให้เอฟซีก็จะเจอไงมันก็บ่แน่นอนเนอะเล่นเลขเล่นเบอร์เนี่ยมันให้มีสติเขาจะไปลงเรื่องเรื่องกลางๆมีความมีสติก็มีสติมันก็บ่นอนเลขเลขเบอร์เบอร์น่ะยายขาดสติของเล่นทุ่มหมอทุ่มหมอว่าได้อันมันก็แล้วแต่บุญวาสนาได้เลขเบอร์เงินเทวดาน่ะ
ค่ะ
เออมันมันมันจะมีแต่ใดก็เอาใจไม่ถือว่าไม่แต่เป็นมันเป็นเพียงแนวทางซื่อๆเด้อมันจังหวะมันแม่นมันก็แม่นจังหวะมันบ่แม่นก็มีเด้ออืม
จ้า
บ่บ่บ่ได้หลวงปู่ก็บ่ตามความฝันนั่นแหละ สิถือหรือบ่ถือครับมันก็แล้วแต่พิจารณาเอา
ค่ะปู่ จ้ะ
แต่ว่าแต่เก่ามันแม่นอยู่บัดนี้มันสิแม่นบ่คือเก่าบ่ซั่นน่ะ
จ้า
อืมมันคือบ่
ค่ะ
มันคือก็โยมอะไรพากันพิจารณาเอาไอ้โยม เอฟ ซี ไอ้พวกไอ้พวก เอฟ ซี ไอ้ช่องโจโจพารวยเออไอ้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ จ้ะปู่
ให้ร่ำให้รวยให้มีเงินมีทองให้ใจให้ถูกหวยรวยเบอร์ให้โชคให้ลาภเจริญรุ่งเรืองทุกคนน่ะการงานเด้อ
จ้า สาธุค่ะปู่ค่ะ
อ่าอ่าอายุวันโนสุขังพลั
ครับขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะปู่
ง
ค่ะ
อืม
ค่ะ ปู่ขอนแก่นฝันล่าสุดเนาะค่ะ ก็เลยโทรมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ อ่า ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะ เด็กห้าคนอยากกินขนมให้เงินปู่ไปซื้อขนมให้แหน่ยี่สิบห้าบาทเนาะค่ะ แต่ต่องวดเลย บัดนี้อันนี้เรื่องจริงหลานปู่เสียชีวิตเนาะค่ะ อยู่ดีๆเพิ่นก็ฟุบเลือด อ่า ไปเลี้ยงสมองบ่ทันเนาะค่ะ ฟุบอายุสี่สิบสองเนาะค่ะ ฝาโลงก็สองศูนย์สี่เนาะค่ะ ปู่เลยจุดธูปขอหลานได้สองแปดศูนย์ค่ะ อันนี้เป็นเลขคำนวณปู่สี่ศูนย์สี่สองนี่ค่ะ ห้าศูนย์ห้าสองนี่ค่ะ ปู่ก็เลยว่าเอาสองหกใส่น้ำแน่ เก็บล่าสุดเมื่อคืนนี้ เมื่อนี้วันที่สามสิบเอ็ดช่วงเช้าเนาะค่ะ ปู่ฝันว่าผู้หญิงค้อนกระตาเห็ดสองสองกระตา ไปเก็บเห็ดได้ย่างผ่านหน้าวัดมากก็วางไว้หน้าวัด ผู้หญิงหนึ่งคน ปู่ก็เลยตีเป็นสี่เนาะ ตะกร้าสองอันก็สี่สอง สี่สองนี่มาแต่ตรงแต่ตองวดแล้วค่ะ สองหก สองเจ็ดเนาะค่ะ ปู่เน้นที่สี่สอง ห้าสอง แล้วก็สองหกเนาะค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ ให้เป็นกำลังใจ เอฟ ซี โจพารวยน้ำแน่เด้อค่ะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอมีโชคมีลาภมีหมานถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะ ซื้อตัวใดไกลถือไงเข้าเฮงๆปังๆ สู้ปู่สู้คนค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ